สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมลูกค้ากันนะคะ ลูกค้าชื่อรักศักดิ์นะคะ อุปพงษ์ที่เราส่งมอบรถสปอร์ต Next Gen คันแรกไปวันที่ 26 พฤษภานะคะ วันนี้หลังจากส่งมอบเราจะไปเยี่ยมลูกค้านะคะ แล้วเราก็จะขับรถ Next Gen Sport ที่ test ได้ไปให้ลูกค้า test ด้วยค่ะ ตอนนี้เรากำลังใช้หน้าจอนะคะนำทางไปบ้านลูกค้า บ้านลูกค้าอยู่แถวบางปลาค่ะ
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสามภพนฤมิต
หน้าจอก็ประมาณ 10.1 นะคะ จอแสดงผลขับขี่ก็ประมาณ 8 นิ้วนะคะ
อีก 600 เมตร
ตัวนี้ราคาอยู่ที่
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอยสามภพนฤมิต
964,000 บาทค่ะ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ 2.0 ลิตรนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ วิธีการเชื่อมต่อสายก็เอาสาย USB มานะคะ แล้วก็เสียบกับโทรศัพท์ แล้วก็เปิด Google Map สายมันก็จะลิงก์ขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ อยากจะแสดงว่าระยะทางจากโชว์รูมถึงบ้านลูกค้า กี่กิโลก็สามารถเซตตั้งค่าได้เลยค่ะ น้ำมันในถังที่เติมไปวิ่งได้กี่กิโลเนี่ย มองเห็นชัดเจนนะคะ ตอนนี้เพราะว่าจอใหญ่มากนะคะ โอเคค่ะ
ไปยังซอยแสงใหญ่แล้วเลี้ยวซ้าย
ตอนนี้เรากำลัง ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ
ขาลูกเสือขา
แล้วก็ตอนนี้กำลังขึ้นสะพานค่ะแล้วเราก็ลงทางลาดชันนะคะ
โอ้ถนนโคตรเหี้ย
โอ้โหเอาอยู่ค่ะรถฟอร์ดเอาอยู่ค่ะ
โอ้โห
แค่นี้ไม่สะเทือนนะคะ
ขวาพี่ โอ้
นั่งสบายมากเลยนะคะ ไม่รู้สึกสะดุ้งสะเทือนเลยค่ะ
เนี่ยแล้วนี่ก็
แต่เราเจอลูกระนาดค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ
สตาร์ทพี่
เส้นทางก็ค่อนข้าง
ได้ปะเนี่ย ได้ปะวะเนี่ย
ได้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  โอเคเห็นไหมเขาบอกอยู่ว่าห้ามสูงเกินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็มีมาตรฐานอยู่นะบ้าน
ไม่ รัตนโชค
รัตนโชค
คุณซื้อ Next Gen ได้นะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยแสงใหญ่
คุณซื้อ Next Gen ได้นะคะ
เนี่ยนะซอยแสงใหญ่เนี่ยซื้อ Next Gen ได้นะครับวิ่งผ่านเข้าซอยคุณได้นะ
เออใช่ใช่ใช่ทางเข้าบ้าน เรายังได้อยู่นะ
เรามา test แล้วนะ
ต่อให้เราใหญ่ขนาดนี้แต่เรายังสามารถเข้าได้นะมาถึงกันแล้วนะคะ บ้านของลูกค้านี่ค่ะรถ Next Gen Sport กำลังจอดอยู่นี่นะคะ โอเค
อันนี้มีเจ้าของมาสักที
มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะรถลูกค้าจอดอยู่นี่ค่ะ เราฟอร์ดสุขุมวิท62เรามาเยี่ยมลูกค้า โอเคเรามาเยี่ยมลูกค้านะคะ
คือเหมือนพวกในเว็บฟูสมัยก่อน เดี๋ยวเขาต้อง
ใช่ไหมครับมันเชื่อมแล้วนะ
โอเค
มันก็จะขึ้น Google Play ขึ้นอะไร
ขึ้นแล้วเนาะของพี่เสียแล้วขึ้นเลยเนาะ
ตอนนี้ก็กำลัง
วางขึ้นหรือขึ้นเลย
ให้ Product Specialist นะคะ กับลูกค้านั่งรถคันของลูกค้าด้วยกันนะคะ
เพราะว่าตอนมาใหม่ๆมันยังไม่อัปเดตไม่ขึ้น
แล้วก็ ใหม่ๆ คุณลูกค้าอาจจะยังใช้งาน
ไม่ขึ้นครับ
ได้ยังไม่คล่องนะคะก็มีข้อซักถาม
ตอนมาลงมาวันแรกอะผมลองเล่นไม่ขึ้น หลังจากนั้นอีกสัก3-4 วันขึ้น
อยู่ในใจว่ามันต้องใช้ยังไง นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นตอนส่งมอบรถเราก็อธิบายไปรอบหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
มันก็ขึ้นหน้าจอนี้ขึ้น
แต่เพียงแต่ว่าถ้ายังมีข้อซักถามอะไรที่เพิ่มเติมเงี้ยก็เดี๋ยว เรามาเยี่ยมลูกค้าแล้วก็จะได้คลาย ข้อสงสัยตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้เชื่อมบลูทูธเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราจะ สมมติว่าผมจะไปโรงพยาบาลจุฬารัตน์
เราเดี๋ยวนะลงมาจุฬารัตน์นะ
พูดเลยฮะ จุฬารัตน์3บอกได้ไหมฮะ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ต้องลองให้พูดก่อนไหม
ต้องรอไอตัวซิริก่อน
ติ๊กนี่ป่ะ
ต้องกดค้างก่อน Hospital
นี่คือจุฬารัตน์แล้ว
อืม
จุฬารัตน์ Free International
คือมันต้องให้ใช้ hospital ก่อน
อ่า
อ๋อ Hospital
Hospital ขึ้น Accent ผมอาจจะไม่ได้จุฬารัตน์มันเลยไม่รู้เรื่องอืม
กดสตาร์ทดีไหมฮะหรือว่า
ได้โอ้โอ้โอ้ มาละ
อันนี้ไปแล้ว
อ่า
ถ้ากด play นี่มันจะลิงก์เข้ามาที่โทรศัพท์เลยนะ
ไปไหนพี่
ตัวนี้
ตัวพี่ครับมันมาที่ไอ้ playlist ของพี่เลยอ่า
มันเข้าที่เพจใช่ใช่ ตอนนี้ไม่ได้
โอเคมาละ
นี่
ถ้าพี่มี playlist ก็สามารถเล่นได้เลย